สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้า
เอาสบายดีย่ากับว่าสิไปดัดผมเมื่อกี้นี่เลยบ่ได้เข้ามาบัดนี้เพิ่นเมื่อเอาอันนั้นมาดัดเลยหลุดย่าก็เลยเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งอันพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อห่อข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้มอันข้าวก่ำอันนี้มีแต่ผู้มักเด้นี่มีแต่ผู้อยาก
ข้าวก่ำที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้พี่น้อง
อืมเพิ่นส่งมาให้ฮะ
นี่จ้า
บัดนี้ บัดนี้มีบุญอยู่ในบ้านอันนี้นี่ย่าก็สิเอาอันไปนึ่งแล้วก็เฮ็ดข้าวหวานไผก็มัก พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแซ่บคักข้าวก่ำอันนี้ฮะ
นึ่งออกมาแล้วเฮ็ดเขาเจ้าฮ้องหยังสังขยาบ่พี่น้อง เอาอันน้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลใส่อันกะทิอะนะพี่น้อง
เฮ็ดข้าว ข้าวหวาน
นึ่งออกมาแล้วเราก็เอาใส่แล้วเนาะ
อืมเอาเอาน้ำมะพร้าวใส่เลยกะเอาน้ำตาลใส่เลย
อืม
มีแต่ผู้อยากได้มีแต่ผู้มักอันเฮ็ดอันนี้ก็ได้
ตองกระใบงามงามพี่น้องยาวยาว
อันได้ย้อนได้อันเข่าอันของพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้แหละนี่มาดีใจว่าสิได้เฮ็ดเข่าอันนี้เลยนี่ข้าวก่ำนี่
แม่นางก็ห่อไปได้สี่ห้าห่อแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี้คุณย่าน้องเพชรไปตัดผม <laughs> ให้เพื่อนมาดัดผมให้พี่น้อง คุณย่ามักดัดผมเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะจ้ะเพิ่นมักแบบผมฟูๆแบบดัดผมตัดสั้นแล้วดัดหั่นน่ะจ้ะพี่น้องงามใบตองเราสิบ่พอเดะนี่แม่
ก็พอก็ไปเอาไม้อีกบืดไปตรงก็เลยว่าเจ้าสิห่อพอจักหน่อยกะยามันบ่ได้ยาก
อ๋อส่ำนั้นก็พอแล้ว อันนี้เราก็ไปนึ่งเนาะ
เฮ็ดให้มันจุมืดเข้าเลยเนาะ
ใส่ข้าวหลายมันบ่แซ่บใส่น้อยๆ
โอ้บ่แซ่บนี่มันแซ่บอืม
ห่อก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง
บ่งาม <laughs> แม่นอาชีพ
<laughs>
น้องเพชรเพิ่นมักอยู่บ่อันนี้นี่
บ่บ่เพชรบ่ค่อยมักกิน
อันเพิ่นสิมักบ่มักใส่หมักถั่ว
เฮาห่อเลยเนาะพี่น้องเฮาก็บัดเวลาเพิ่นสุกแล้วเฮาก็ตัดตัดเป็นชิ้นพอดีคำพี่น้องตัดตัดตัดเป็นชิ้นแล้วก็เฮาก็เอาอัน มะพร้าวขูดมาใส่น้ำตาลใส่แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
จึงได้กินข้าวหลาย ถ้าบ่ได้ตัดใบตอง ให้ใบตองน้อยๆมันจั่งบ่ใหญ่ปานใด
อ๋อ บ่ได้ตัดเลย
อืม
จีกมาแล้วก็นึ่งแล้วก็เอาเลยพี่น้องแม่นางบ่ได้ตัดใบตองเลยพี่น้อง เอฟ ซี มากินนำกันเด้อจ้า
มื้องานบุญบ้านเฮางานเสกนี่แหละ
งานแสกวันที่ยี่สิบสามพี่น้องมามากินขนมมันข้าวต้มข้าวก่ำน้ำมันคุณย่าน้องเพชรเด้อจ้าคุณย่าเพิ่นสิเฮ็ดออกไปพี่น้อง
โอ้ย
เฮ็ดออกไปเดนองค์มูคืออันเป็นที่กราบไหว้เป็นที่นับถือของอันชาวตำบลอาสมาชนเผ่าไทแสกเด้อพี่น้องฮอดปีฮอดเดือนมาเพิ่นก็สิจัดงานแล้วก็ไปจัดงานเลี้ยงงานเขาจะฮ้องงานหยังแม่
เช้าเสก งาน
เลี้ยง
งานเสกอันงานเสกอันปีเดือนเพิ่นสิถวายองค์มู่หั้นนะ
อืม
เฮ็ดเลี้ยงเพิ่นอยู่ทุกปีให้เพิ่นปกปักรักษาคือไทเสกว่าว่าไปบะคือเฮาว่าไทลาวเฮาว่าไปโบกไปครอบเพิ่นว่าให้เพิ่นปกปักรักษาเด้อให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงให้ไปแล้วให้ลบมาแล้วสิบุญไปบุญเพิ่นหั่นล่ะ
คล้ายๆคันภาษาลาวเราก็สิไปบนพี่น้อง
อืม
ไปบนเพิ่น แบบว่าเราสิไปเรียน สิไปเฮ็ดงาน
ฮ้อนเออ
สิไปสอบ
สิ
หรือว่าแบบเราอยากได้อิหยังแบบนี้นะพี่น้อง เราก็สิไปขอไปบนเพิ่น คันได้แบบว่าตามความที่เราตั้งใจไว้แล้ว ได้คือเราเว้าแล้ว เราก็สิมาเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็สิมีของของมาจัดเลี้ยง
เลี้ยงเพิ่นหั่น อันเพิ่นปกปักรักษาเฮานี่ อันที่ว่าเป็นกวน โอ้ย เป็นอันเจ้าบ้านเจ้าเมืองเพิ่นรักสมรักษาลูกหลาน ถ้าไปโศก อันไปโศก อันทำการทำงานบ่หรือว่าไปโศกอันสิได้เข้าไปทำงานทำการแบบนี้เฮาก็ไปบะเพิ่นเลย ไปบะเพิ่นไปบุญเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นปกปักรักษาให้เพิ่นพาไป อันใดมันบ่ได้ก็ให้มันได้ ถ้าว่าได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วมาฮอดเฮาก็อันไปซื้อเนื้อ ไปซื้อเนื้อมาแบบว่าคือกิโลหนึ่งบ่สองกิโลแบบนี้เฮาก็มาบอกเพิ่นเลยว่าอันควายหั่นตัวหนึ่งแบบนี้ ควายตัวหนึ่งถ้าสิเฮ็ดสองตัวก็แบบผ้าขาวหั่นให้เฮ็ดต้มกับต้มกับลาบผ้าหนึ่งแล้วก็มีผักจานหนึ่งอันใส่ไปถวายเพิ่นให้ถ้าว่าตัวหนึ่งต้องผ้าขาวนี่สองผ้า
อืม
อืมถ้าสองตัวเลยเป็นสี่ผ้าแล้วก็มีน้ำสุ่มน้ำหวานก็มีเหล้าอีกขวดหนึ่งไปถวายเพิ่นฮะ
คันเว้าเป็นภาษาไทยก็คือแบบว่าไปบนเพิ่นไว้พี่น้อง
และ
คืออย่างเราสิไปสอบ
แล้วก็ เออไปแก้
เราก็ไปบนเพิ่นไว้ บัดนี้เราสอบได้ สอบได้แล้วเราก็สิมาแก้เพิ่นเนาะจ้ะ มาแก้เพิ่นก็คือแบบว่าไปซื้อเนื้อมา ซื้อเนื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย เราก็บอกเพิ่นว่า อ่า เราตอนเราบนเราก็บอกเพิ่นว่าเราสิมาแก้ควายหนึ่งตัวแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดใส่พาข้าวเนาะจ้ะ เฮ็ดลาบเฮ็ด
กับต้ม
ต้มเฮ็ดหยัง แล้วก็มีผักจ้ะพี่น้อง แล้วก็
มีผัก
ถวายให้เพิ่น
เออถวายบอกเพิ่นเลยบอกเพิ่นเลยว่าไปโศบมาได้แล้ววันซี่สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็มาแก้เพิ่นแล้วก็ถ้าว่าบอกเพิ่นคันว่ามันได้แต่แท้คันว่าอยากอันอยากดีใจได้หลายนี่สิให้ทรงตู
อื ม อื
คะแนนว่ามันได้ให้เพิ่นพาไปอันใดอันใดมันแม่นให้เพิ่นโบกน้ำจิตน้ำใจไทเฮานี่อันที่ว่าบุญไว้นี่ไปเลยคันว่ามันได้
ม
บัดนี้เฮาก็มาเฮาก็บนเฮาก็แก้เพิ่นแหละบัดนี้หั่น
อืม
ซื้อเนื้อมาลาบมาหยังอะไรให้เพิ่นในบัดนี้ ซื้อเหล้าซื้อน้ำแดงมีหยังก็ซื้อไปให้เพิ่น แล้ว อัน แล้วก็บัดนี้ก็มีกวนจ้ำได้
อืม
มีกวนจ้ำพี่น้อง เอฟ ซี มีกวนจ้ำแล้วสิสิทิมไม้ ว่า คันเว้นว่า
เสี่ยง เสี่ยงเบิ่งพี่น้อง
เออเสี่ยงเบิ่งว่า อันถือใจแล้วบ่นี่แม่นแล้วบ่นี่ เลยให้ทิมไม้นั่นลงให้มันขวมขวมง่าย
อืม
ขวมง่าย ถ้าถ้าได้ถ้าแม่นหันถ้าเพิ่นว่าเออกูเข้าใจเลยนี่ เลยแม่นเลยนี่เฮาก็ทิ่มลงเลยกวนจ้ำเพิ่นทิ่มลงทิ่มลงแล้วก็
อืม
ทางหนึ่งก็ขวมก็ง่ายก็ได้เลย
อืม
ถ้าว่า มีแขกมีคนมา แต่ทางใดนี่มาเข้ามาในบนที่เฮาสิบุอัน อันแก้เพิ่นนี่ เพิ่นสิถามหรือเพิ่นสิคือในใจหันว่าเพิ่นสิเว้าแต่เฮาบ่เห็นเพิ่นเด้สัตว์ แม่นไผมานี่เพิ่นสิเว้าแบบนี้เด้
คนแปลกหน้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า
เออ
เราไปแก้เพิ่นมื้อนั้น แล้วมีคนแปลกนงแปลกหน้ามานะพี่น้อง ต่างบ้านต่างเมืองมาจากแขวงอื่นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นสิถาม เพิ่นสิถามแล้วเป็นจั่งใดแม่
บ่บ่แม่นเพิ่นถามเพิ่นสิแนมเบิ่งที่เฮาอัน ไปอันนั่นเพิ่นแล้วนี่ว่าคือพี่น้องเฮามาก็ได้
อืม
ว่าเอ้าแม่นผู้ใดมา
อืม
ผู้นั่นแม่นผู้ใดมาคันเฮาบ่บอกเพิ่น ทิ่มบ่ได้จักเทื่อได้พี่น้อง เอ็มซี
อ๋อ
เอ้ย ทิ่มบ่ได้จักเทื่อ อันรักรักบ้านอันนี้หั่นเพิ่นองค์มู่เพิ่นปกปักรักษา อันทิ่มบ่ได้เลยคำบอกว่าโอ้ยทิ่มบ่ได้แล้ว
อืม
อันนี้พี่น้องเด้อ
กวนจ้ำเพิ่นก็สิเบิ่งว่าแม่นผู้ใด
เออ
ปะแปลกหน้าแท้มามื้อนี้
เออแปลกหน้ามานี่ อันอันนี้พี่น้องเด้อเพิ่นมาแต่บนหันบนหันรู้โอ้ยรู้ลืมบอกเพิ่น
เออ
รู้ลืมบอกเพิ่นองค์มู่หันว่าผู้นี้นี่พี่น้องเด้อเพิ่นมาแต่ บ้านนั่นบ้านนี้เอาให้องค์มู่อัน อัน จื้อไว้ว่าเอออันนี้พี่น้องแล้วก็บ่ได้เป็นหยังเพิ่นออกมา บาดนี้เฮาก็ ทิ่มอันไม้ทรงกีบนั่นลงเลยว่า เพิ่นเข้าใจแล้วบอกเฮาบอกเพิ่นว่าเออพี่น้องเด้อจังซั่นจังซี่สุตื่นสุท่วงเด้อ บัดนี้ก็ทิ่มลงถ้าเพิ่นเข้าใจเออเนาะว่าจังซี่แหละพี่น้องกับเจ้ามาทิ่มลงมันก็ได้เลยบัดนี้
อืม
แล้วบัดนี้ ถ้าถ้าถ้าพี่น้องเฮาสิไปเฮาเอิ้นไปไปเป็นลัก ไปเป็นสักขีพยานว่า มาได้แก้ได้หยังแล้วนี่ถ้าว่าคนหนึ่งนี่บ่ทันได้ไปยังรออยู่อยู่ในบ้านนี่
อื ม
ถ้าเด้อว่าซี่ละไปก่อนว่าซี่ถ้าบ่มาจักเทื่อถ้าบ่ทันได้ไปจักเทื่อนี่ก็ทิ่มบ่ได้อีกไม้อันนั้น
แบบว่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาผู้อยู่บ้านนี้เนาะ เฮาสิไปแก้นะพี่น้อง ไปแก้แล้วบัดนี้เพิ่นสิบอกอันไปเป็นไทบ้านแบบบ้านใกล้เรือนเคียงเฮาไปเป็นสักขีพยานเนาะพี่น้อง
แต่ แต่ยังบ่ อืมแต่
ถ้าสมมุติว่าเฮานี่นะเฮ็ดของแต่งของยังบ่ทันเฮายังบ่ได้ไปนี่นะพี่น้อง
ยัง เออ
เฮาก็สิฮ้องอยู่ เฮาก็ฮ้องอยู่ในใจเฮา เฮาอยู่บ้านพี่แล้วเฮาก็เว้าว่าให้ท่าแหน่เด้อยังบ่แล้วกำลังสิไปแบบนี้ค่ะก็ทิ่มไม้ถ้าสมมุติว่าเฮาแต่งของอยู่องค์หมู่แล้วเนาะพี่น้อง แล้วเฮาอันทิ่มไม้ลงค่ะก็บ่ได้จักเทื่อพี่น้องเพิ่นก็ท่าอยู่หั้นแหละ
อืมคำ เออเพิ่นก็ท่าอยู่หั่นเลย
อ๋อ
อันจนไปฮอดเพิ่นว่าโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแบบนี้แหละกะเพิ่นก็เห็นเลยว่ามาแล้วแหละกะบัดนี้ก็เอาทิ่มไม้ลงบัดนี้ก็ได้โลดเลย
อ๋อ อ๋อ
บัดนี้คันสิแต่งผ้าขาวผ้าปลานี่แต่แต่เฮ็ดผ้าขาวไปนี่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่บ่ได้กินก่อนได้พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเฮ็ด
อ๋อ
ซื่อๆบ่บ่ได้ซิมบ่ได้หยังแต่ว่าอันเฮ็ดแล้วๆก็เอามาเลยบัดนี้มาเฮาก็ตักใส่ถ้วยใส่หยังต้มกับลาบมีมีต้มกับลาบหั่นแหละกับอันผักจานหนึ่งอยู่ในผ้าหั่นแล้วก็เอาไปอันถวายเพิ่นเลยบาดนี้เอาไปถวายเพิ่นแล้วก็อันบาดนี้ว่าเออแม่อันได้เลยนี่ที่ว่าเพิ่นว่าว่าตูหนึ่งหรือสองตูถ้าสองตูหรือสี่ผ้าถ้าตูเดียวหรือสองผ้า
อืม อืม
เอาไปให้เพิ่นหั่นบาดนี้ก็เอาขึ้นไปแล้วนี่เพิ่นก็เข้าใจเลยว่าเออผู้นี้เนาะมันมาแก้กูมาอันหาแล้วเขาไปโศกไปยังได้แล้วก็มาแก้มาถวายเพิ่นแล้วบัดนี้ว่า
เขียนชื่อแล้วก็นามสกุลให้เพิ่นพี่น้อง
ทิม เออเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ทิมไม้ลงแบบนี้แล้วก็ได้อันอีกความหนึ่งอีกว่าเอาให้เพิ่นเขาอยู่เขากินนี่เอาทิมอันทิมไม้ลงอีกเทื่อนี้ว่าเพิ่นเข้าใจแล้วบ่เอาเพิ่นสิเขากินแล้วบ่นี่กะทิมไม้ลงอีกได้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เอ้ยถ้าเพิ่นว่าเขาอยู่เขากินแล้วนี่กะทิมไม้ลงอีกได้กะเพิ่นกะกินได้จังได้กินได้ลายขันลายโตนอยู่เพิ่นหั่นถ้าเฮ็ดถือแบบนี้กะ
แบบว่า
อือ
ตอนตอนที่เราแต่งไปให้เพิ่นเนาะเราก็บอกเพิ่นว่าผู้นี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาอัน บนไว้ คันภาษาบ้านเฮาก็ได้มาบนไว้บอกไว้ว่าเพิ่นสิไปสอบจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ตอนนี้เพิ่นสอบได้แล้ว ได้แล้วแล้วเพิ่นมาเลี้ยง เพิ่นก็สิมีกวนจ้ำอันบ้านไปผู้หนึ่งพี่น้อง แล้วก็บอกว่าได้แล้ว แล้วตอนนี้เพิ่นก็มาเลี้ยง เลี้ยงแล้วแล้วก็บัดนี้เฮาก็แต่งพาข้าวเข้าไปให้เพิ่นกิน บัดนี้เพิ่นเฮาก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามากินหรือบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
เออ
เพิ่นก็ทิ่มไม้ลง
อืม
ทิ่มไม้ลงคันไดแล้วก็ เออ เอาเพิ่นเข้ามากินแล้วแบบนี้
เออ ความง่าย
เออ ความง่าย แล้ว
บาด บาด บาดอิ่มกะบอกให้เพิ่นฟัง
เออ บัดนี้ถ้าสมมุติเฮาก็เพิ่นเข้ามากินแล้วเนาะจ้า เพิ่นก็ถามว่าเข้ามากินแล้วบ่ เฮาก็ทิ่มไม้ลงว่าไม้นะความง่ายของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็สิเบิ่งสิฮู้เนาะจ้ากวนจ้ำบ้าน แล้วก็ แล้วก็เออเฮาก็ปล่อยไว้จักพักหนึ่งพี่น้องจักชั่วโมงพู้นแหละเนาะ
เออเฮาก็คุยกันซุ่มกันอยู่ในนี่แหละ
บัดนี้ เฮาผู้ไปเป็นสักขีพยาน
กะว่าเพิ่นกินอิ่มหั้นแหละ
เฮาก็นั่งอยู่ข้างนอกก็คุยกันสักพักหนึ่งพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ บัดนี้เฮาก็สิไปถามเพิ่น ไปถามเพิ่นว่า
กินอิ่ม
กินอิ่มแล้วบ่ ขาดเหลือหยังบ่ แม่นหยังเพิ่นก็รินน้ำแดงให้รินเหล้าให้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็ถามเพิ่น
อืม กวนจ้ำก็กินเหล้าหน่อยหนึ่ง
เออ กวนจ้ำก็
กินนำเพิ่น
ถามเพิ่นแล้วก็กินเหล้าหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วเฮาก็ทิ่มไม้อีก คันว่าเพิ่นอิ่มแล้วไม้นั้นก็ทิ่มลงไปเพิ่นก็สิคว่ำสิหงายอันของเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็ได้อันนั้น
ถ้า ถ้ายังบ่อิ่มก็บ่ได้อีก
เออถ้าถ้าเพิ่นยังบ่อิ่มก็บ่ได้แต่เฮาก็ท่าอีก
<laughs>
ท่าอีกแล้วก็จักหน่อย ประมาณครึ่งชั่วโมงเฮาจั่งถามเพิ่นอีก คันแม่นว่าเพิ่นอิ่มแล้วเฮาก็เออจั่งถอยออกมา
ก็ได้เลยบัดนี้
ได้ แล้วเฮาก็มาแล้วเฮาก็มาแต่งผ้าคงผ้าขาวให้คนที่มาเป็นสักขีพยานกินแหละพี่น้องบัดนี้เฮาก็กินอยู่ทางนั้นแหละเพิ่นอิ่มแล้วเนาะเฮาก็ลงมากินทางลุ่มพี้
เออ
กินแล้วก็เฮาก็กินอิ่มแล้วเฮาก็จั่งพากันกลับเด้อพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ
เออ ลาเพิ่นเลยบัดนี้
เออ บัดนี้กิน
เมื่อเลย
พวกเฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาก็ลาเพิ่นแล้วว่าเฮาสิกลับค่ะพี่น้อง เป็นพิธีแม่นางเห็นเขาเจ้าไปอั่นไปเลี้ยงหลายเด้แม่ แต่ว่าหนูหั้นบ่ได้ไปถ่ายจักเทื่อบ่ได้ไปถ่ายคลิปจักเทื่ออืม
หั้นแหละ ก็ คัน เออ จั่ง บัดแล้วจั่งไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
มื้อหน้าบัดอันมีพี่น้องเฮาไปแก้ก่อนเนาะพี่น้องแก้บนแก้หยังก่อนแล้วแม่นางจั่งสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่า
บ่ บ่เคยมีอันแบบนี้
เออบ่เคยมีแบบนี้ประเพณี แต่ว่าแม่นางเห็นเพิ่นไปแก้หลายหลายพี่น้อง
อืม เขาเอิ้นไปเป็นสักขีพยานหลายคน
อืม
ว่าเออ
แล้ว
ได้เฮ็ดแล้ว ได้แก้เพิ่นแล้ว
อืม
แบบนี้นะ
ถึงปีถึงเดือนมาเนาะจ้ะพี่น้อง ทุกปีของอัน ทุกๆปีพี่น้องชาวอันตะชาวบ้านอาสามารถ
อาสมาชาวเสกนี่
ตำบลไทแสกเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมาจัดงานเลี้ยง
ตำบล
งานเลี้ยงแบบถ้าเป็นคนลาวเฮานี่เพิ่นก็สิว่าเลี้ยงผีบ้านผีเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง แต่อันนี้เป็นชนเผ่าไทแสกเพิ่นก็สิว่าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองพี่น้อง
เลี้ยงเจ้าบ้านเจ้าเมืองเพิ่นรักสมรักษา
ขึ้น เออ ขึ้นสองค่ำเดือนสามพี่น้องของทุกปี ไทบ้านเพิ่นก็สิมาอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสเพิ่นก็สิมาเลี้ยงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ตรงกับวันที่ยี่สิบสามพี่น้องยี่สิบสามมกราปีนี้
เพิ่นก็ อืม
ขึ้นสองค่ำเดือนสาม
ปีนี้ตรุษจีนนี่มันลใกล้ตรุษจีนโกนนี่
อืม
อืม
อ๋อตรุษจีนก่อนปีนี้
นี่อยู่อยู่ในเฮือนกะบอกเพิ่นน่ะแหมอยู่ในเฮือนนี่กะคันผู้ใดเฮือนใดเพิ่นถือผีหั่นถือพ่อแม่พ่อแม่ที่ว่าเพิ่นอัน
พ่อแม่ที่เพิ่นนับถือ
ตายไปแล้วหั่นนะ
เออที่เพิ่นตายไปแล้ว คันบ้านเฮาก็ถือผีเนาะจ้ะพี่น้อง
เออ อยู่ในเฮือนนี่
เออ อันนี้เพิ่นก็ถือ
นี่ นี่
ก็ก็มีคุณญาติอันของแม่ของแม่ย่าน้องเพชรเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางสิมาถ่ายให้เพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงก่อนก่อนมื้อ
เฮือนใกล้ๆนี่ค่ำหนึ่งนี่แหละนี่นี่นี่
ก่อนมื้ออัน ก่อนมื้องานแสกมื้อหนึ่งพี่น้องเป็นมื้อค่ำหนึ่งวันที่ยี่สิบสองพี่น้อง
เออ เดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวแม่นางสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะฮอดมื้อเพิ่นก็สิเฮ็ดอันผ้าป่าผ้าป่าของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดนี่คือแบบอยากได้เงินมาสร้างอันองค์มูพี่น้องสร้างสร้างรูปอันเหมือน เหมือนองค์มูที่แบบว่าร่างใหญ่ๆอ่าคันสมัยตะกี้เพิ่นก็สิว่าอันคนแปดศอกเนาะจ้ะพี่น้องแบบใหญ่แบบมีเคยเคยมีคนฝันเห็นพี่น้องฝันเห็นว่าองค์มูนะเป็นรูปร่างแบบใดพี่น้อง มีเคย
เป็น คือคนแต่เก่า
อืม คือคนสมัยแต่
สูง
โบราณ
ใหญ่ แล้วก็นุ่งสูทดำ
อืม
แล้วก็พายอันพายดาบ
อ่า
ค่ำมาเพิ่นสิโละบ้านเลย ปกปักรักษาเออมีคนฝัน
มีคนฝันพี่น้อง
โละบ้าน ถ้าสมมุติว่าไปเมืองนอกเมืองหน้านี่ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ไปบะไปบุญเพิ่นแบบนี้แหละบาดนี้บางคนก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เมืองนอกผู้ใดเพิ่นไปหาได้เพิ่นน่ะเป็นคนร่างใหญ่ๆเป็นคนโบราณ
อืม
อันสูงสูงใหญ่ ใส่สูทดำ
คือคือมีคนฝันเห็นหลายคนเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ไทบ้านเพิ่นก็เลยว่าอยากกันแบบว่า
อืม
อยากสร้างรูปเหมือนของอันองค์มูพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดจัดผ้าป่าขึ้นมา
อืม
จ้ะคันพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดใจบุญก็บริจาคกับเพิ่นได้เด้อจ้าเพิ่นสิจัดผ้าป่าเดี๋ยวแม่นางก็สิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าอ่าพดพาพาพาเลยพี่น้องข้าวต้มเฮาอ่าน้ำแห้งแล้วพี่น้องคือสิสุกแล้วแม่นางสิเอาขึ้นเลย นี่ อ้า มัดแน่นอวบใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ห่อบ่งามอยู่เนาะจ้ะ บัดเวลาเราเอามาต้มแล้วคือว่า งามคักอยู่ เดี๋ยวแม่นางสิแกะเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสุกหรือยังเนาะจ้ะ ตอนนี้ข้าวต้มเราก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่นางได้แกะเบิ่งแล้วก็ได้อันนั้นนะซิมเบิ่งเดี๋ยวสิแกะให้คุณย่าน้องเพชรอัน อืม อ่ะ ฮ้อนได้แม่
ซิมบ่
จ้ะซิมเบิ่งเนาะสุกแล้วบ่ นี่จ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่เนาะ
อันนี้นี่พอดี อันนี้จาง
แสดงว่าบ่ได้ใส่เกลือนะ
อืม อืม
อืม แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง กล้วยหวานเนาะ หวาน
หืม
แต่ยังฮ้อนอยู่ ตัวนี้ตัวที่ค่อยเอาลงตำหลังเลยนี่ ตัวนี้เอาลงก่อน ฮ้อน
แซ่บแซ่บอันใดฮ้อน
ฮ้อน กินอันนึงอิ่มเลยพี่น้อง บักใหญ่ๆ
มาเด้อแม่นผู้ใดเบิ่งมากินนำกันกินข้าวต้ม
มากินนำกันเด้อจ้าข้าวต้มมัด
หืม
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นางสิซื้อมะพร้าวมาขูดใส่ แซ่บ หวานกล้วย
เออคันต้มข้าวต้มก็เอามากล้วยแบบนี้แหละ อย่าเอาอันน้ำเหิม
อืม มะกล้วยที่สุก
อืม มันสิแข็งกล้วยแบบนั้น
คุณ
กล้วยหวาน
หวานครับ เอามัด
สวนเฮาปีนี้เฮาก็สิปลูกกล้วยใส่
เฮามัดแน่นๆน้ำก็บ่เข้าไปในอันห่อข้าวเนาะแม่ ฮ้อน อืมแซ่บ
แซ่บๆ
หมดห่อเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวต้มมัด ถ้าข้าวต้มพัดเพิ่นสิเฮ็ดห่อน้อยกว่านี้เนาะจ้ะเฮ็ดห่อน้อยแล้วก็เอามาประกบมัดใส่กันก็ได้พี่น้อง แต่อันนี้เป็นข้าวต้มกล้วยเฮาสิเอาไปเฮ็ดใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลแซ่บจ้ะเฮ็ดเป็นข้าวหัวงอกนะจ๊ะพี่น้องที่เขาเจ้ามักนะ
<laughs> มากินนำกันเด้อยายหว่าเด้อน้องโตเกียวหนุ่มน้อยนางสุกมากินนำกันโอ้ยอยากเด้เพิ่นก็สิว่าจังซี่แหละเนาะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
อืม
คุณย่าน้องเพชรเพิ่นไปอันดัดผมมาเด้อพี่น้อง ซอยซอยผมแล้วก็ดัดดัดอันให้อันผมเพิ่นอันเพิ่นอันนั้นหน่อยหนึ่งอะนะจ๊ะงามๆดอกวัดผู้เฒ่าเพิ่นดัดเนาะจ้ะเพิ่นไปดัดผมมายังบ่ทันได้แก้ยังบ่ทันได้แล้ว เอาสำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่นางและครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า
สบายดี <laughs>
บ๊ายบาย